หนึ่งที่เหมือนกับว่าได้มอบสิ่งดีๆ คือโรงเรียนของเราขาดบางสิ่งบางอย่างเยอะมากวันนี้กลุ่มแต่งแต้มฝันเนี่ยก็ได้มา เหมือนแต้มฝันของเขาให้เต็มอะค่ะเหมือนกับชื่อกลุ่มแต้มฝันของเขาให้เต็มอย่างเช่นน้องอนุบาลเนี้ยค่ะไม่มี ของเล่นสนามเด็กเล่นค่ะไม่มีสนามเด็กเล่นของเล่นที่เป็นจิตจลักษณะก็คือจากที่ได้มาสำรวจกันก็ได้เห็นใช่ไหมคะว่าเป็นเพียงชิ้นเล็กๆที่ทางโรงเรียนได้
สนามเด็กเล่น ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอะเอามาผสมปนเปกันเพื่อให้ได้เป็นของเล่นตอนนี้ทางกลุ่มแต่งแต้มฝันเนี่ยก็ได้จัดหา
ใช่ครับ
ตรงเนี้ยมาให้เด็กๆซึ่งขาดแคลนเขาได้ออกกำลังกายเขาได้
เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการ
ค่ะใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าเติมส่วนที่ขาดให้เขาได้เต็ม
สมกับชื่อกลุ่ม
ค่ะใช่ค่ะแต่งแต้มเติมส่วนที่ขาดจะได้เต็มให้เต็มขึ้นสำหรับกิจกรรมที่จัดให้เด็กๆนะคะก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ค่ะเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีให้กับเด็กๆแล้วก็เด็กๆก็ได้รอยยิ้มได้ความสนุกสนานค่ะ
ของเรา ครับผม อิ่มอิ่มท้องไว้ด้วยในมื้อกลางวัน
ใช่ค่ะวันนี้แบบอิ่มมากๆเห็นว่าเด็กๆอิ่มมากเลยค่ะแบบต่อกันแบบ เต็มที่
ครับผม
กินกันแบบสบาย
งั้นขอบคุณมากครับคุณครูครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันนะ
สวัสดีครับพี่แมว
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมในวันนี้ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
กิจกรรมเหรอคะ โครงการ2ปีนี้นะคะ เราก็ได้รับความร่วมมือจากสตาฟแล้วก็มีการวางแผนงานที่ดี ซึ่งเรามีงานการแบ่งงานที่เป็นสัดส่วน ซึ่งในบริเวณนี้ที่น้องต้นจะเห็นก็คือบริเวณของเรื่องของสันทนาการ ซึ่งเราก็ได้คุยกันกับทางทีมสตาฟว่า เราจะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นเกี่ยวกับทีมเวิร์ก นะคะ เราก็จะมีการแบ่งกลุ่มให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเขาได้มีการเล่นกิจกรรมและมี เรียกว่าอะไรให้ระดมสมองคิดนะคะ
สร้างความสามัคคี
ใช่สร้างความสามัคคีแล้วก็ให้ช่วยกันคิดว่าใครจะทำอะไร ใครจะดูตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้เด็กเกิดความสนุกสนาน แล้วก็ในส่วนของสมาชิกปีนี้ก็ได้รับการสนับสนุนและได้รับความร่วมมือเป็นอย่างมาก จะเห็นด้วยจากจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้น
อย่างล้นหลาม
ปีที่แล้วใช่30ปีนี้มาถึง63คนแล้วก็จำนวนรถที่เพิ่มขึ้นเป็น12คันนะคะ ก็เห็นว่าโครงการของเราไปได้ดีค่ะ แล้วก็ ดีใจที่ คนส่วนใหญ่หรือเพื่อนๆของเราเห็นความสำคัญของตรงนี้ แล้วก็เห็นว่าอนาคตของเด็กในต่างจังหวัด หรือในถิ่นทุรกันดารที่เรา พร้อมใจที่จะหาสละเวลาว่าง อาจจะทำแค่ปีละ1ครั้ง แต่ปีละ1ครั้งของเราก็ตั้งใจอย่างเต็มที่และอยากทำให้มันประสบความสำเร็จมากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่แมวครับ
กูจะทำงาน
ทำการ ติดโลโก้ของผู้สนับสนุนโครงการเรานะครับ
ไม่เห็นมีบิ๊กเฮดเลยวะ
บริษัทอะไรวะบริษัทเล็กๆนี่
บิ๊กเฮดครีเอ
อ๋อทำไอ้นี่เหรอ
แล้วทำไมมีอันเดียวก็ ให้ฉันแกะ
มันกล้าบ้าบริษัทเล็กๆไอ้เหี้ยนี่อยู่กลางเลย
อ่ะแกะแกะเร็ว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  เร็วนี้
ไอ้ออน ออน
แกะ
เกินไปแล้วมึงอะเกินไปแล้ว
อ่ะตุ๋ม
เกินไปแล้ว
ฮะ บริษัทบริจาค
พี่ฮาร์ททำอะไรครับ
เดี๋ยวถ่ายกันพรุ่งนี้
คุมงานครับ
โอเค
ออนมึงขอได้เล่มนึงเอาใหญ่เลยนะ
ตำแหน่งอะไรคะ
เบครับ
อันนี้นะคะ
supervisor
supervisor
คอยกำกับดูแลเป็นผู้กำกับนั่นเอง
ตัวนี้มันไม่ค่อยเด่นมันไม่เอาขึ้นข้างบนอ่ะสีมันจืดๆอ่ะเอา
ไม่ให้มีขอบไง แล้วถ้าเราติดที่เหลือ
ชนะเลิศ
ไม่เป็นหรอกพี่เพราะว่าขอบ มันติดแล้วมันจะเห็นแล้วเดี๋ยวสีแดง
ติดทั้งหมดรวมกันเลยไหม ติดเลยดีกว่าไหม ติดไปทีเดียวเลยอ่ะ
พอก็ล่ะถ้าพอก็ติดเลย เออว่าติดเพื่ออะไรนะ โอ้สีปทุมบริจาคเลยเหรอคนปากกานะ ข้าว ไอ้ข้าวอันไหน
แม่มารุณี
อ๋อ
ยาเนี่ยเอาต้องไป
แกะไปแล้วอ่ะ อ่ะ เอาเลสเอาสองหน้าเลยครับ
ผู้เสียสละ
อันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุนของเรานะครับ มี มหาวิทยาลัยศรีปทุม บริษัทเทคโมโนเทคโนโลยี ต่อไปครับ present ด้วยดิบอล
ทีวีไดเรก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ใช้โป๊หวานตามแม่บุญส่ง อ่านไม่ออก
เฮ้ยเป็นพิธีกรมันต้องมองกล้องด้วยไม่ใช่มองแผ่นป้าย
ทูวิชั่น อะไรวะ
สยาม
สยามยูไนเต็ดสตีล
เดอะสยามยู
บอกเขาด้วยว่าจบปโท บอกเขาด้วยว่าจบปโทเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เจคอลเลคชั่น
เอ้ยฝั่งนู้นเขาแซวเราบอก
พีซี
จะเอา
PC มาเลยแหม
พีซี ก็อ่านซีกัน
เขาแซวเราว่าไงพี่
พี
เขาแซวเราว่าโอ้ย
เพส
จะเอาไอ้ปริญญาโท
นิปปอนออโต้
เล่นเด็กสนักเลย
คาราบาวแดง ทู แกนสปอร์ต และสุดท้าย อะไรวะ ดีต้าอลูมิเนียมจำกัด
โรแลน
และ
สุดท้ายของสุดท้าย
บริษัทที่มาใหม่ล่าสุด โรแลนด์
เอ็ม
เอ็มคาเวอร์ลินฟอร์ลิฟลิฟ
อายไหมเนี่ยอายไหมเนี่ย
เบิ้มกินเลย
อายไหมเนี่ย เอาทำไมมันใหญ่จัง
แล้วป้ายมันไม่ใหญ่ ป้ายไม่ใหญ่กว่าชาวบ้านด้วย
ตัดด้านข้างออกเลย ข้างนู้นอ่ะ
เดี๋ยว มันเป็นสติ๊กเกอร์แบบลอก
มันติดลอก
นั่นไงก็อันนั้นมันก็พอดีแล้วไง
เอาพังเลยทีนี้
ไม่
ย่นเลย
มันใหญ่กว่าไงเลยงงว่าอะไรวะ
ก็กันไกรตัดสิ
เอาไป
เนี่ยนะ
มึงจะถ่ายให้เจ้าของบริษัทมาด่ากูทำไมถ่ายนะ
หน้าเลยยังไม่เปิด
ครับผมขอโทษครับ
หน้า
ทำอะไรครับ
ไปเที่ยวครับ ลงไปกางเต็นท์กันนะครับวันนี้อากาศดีมากๆสุดยอด
เต็นท์ก็จะมีอยู่ประมาณ 8-9 เต็นท์นะครับ
ไทยรัฐสันทนาการเราก็เสร็จสิ้นนะคะ ดูชมหน้าสตาฟด้วยความละเอียด และเหี่ยว และหมดแรง พี่อิ๋ว
ปีที่2ค่ะที่มา
เป็นไงบ้างคะปีที่2
โอ้รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ของบริจาคเยอะมาก รู้สึกว่ามีผู้คนให้ความแบบว่าสนใจที่จะบริจาคสิ่งของนะคะ
นี่หน้าตาอิ่มเอมมากเลย
ค่ะ
หรืออ้วนขึ้น
อ้วนด้วย
สมบูรณ์ขึ้นค่ะผู้จานักเกลียด
สมาชิกใหม่พี่แซม
ครับ
นี่ครับ
พี่อ้อย
ไปไหนอ่ะ
เย้ค่ะ
อย่านับอายุอย่านับอายุ2 ตัว 100
เย่เย่
ตามมาตามมาตามมา
ยังนั่งเอาเร็วเร็ว
ใครอีก
กางเต็นท์ก่อน
น้องใหม่
โอ้ยเต็นท์ใหม่เต็นท์ใหม่
วีน
ใหม่
แล้วก็ไม้ค่ะ ให้พูดหน่อย
หน่อย
รู้สึกยังไงบ้างคะว่า มาค่ายครั้งนี้
พลาด พลาดมาก่อนเลยต้องมา พลาดมาแล้ว
ครั้งที่แล้วค่ะเลยต้องมาครั้งนี้
ซ่อม
ใช่
เอาหันไปทางไหน
น้องบอย
ครับเขาหันเรือกันไปทางนู้น
น้องบอยครับ
หัวแดงพี่เค ไม่ใช่
นี่ก็เป็นบรรยากาศการกางเต็นท์นะครับ เวลา 5:50 นะครับ เป็นเวลารีแลกซ์ที่ทุกคนกางเต็นท์เตรียม มี